ค่ะ ดิฉันนางสาวสุธัญญามโนปิงนะคะ วันนี้พวกเราจะพาไปยังสถานที่ที่สำคัญของอำเภองาวจังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งมีประวัติความเป็นมามานานกว่าพันพันปีค่ะ
อำเภองาว ในอดีตมีชื่อเรียกว่าเมืองง้าวเงิน ปกครองโดยเจ้าแม่ศุภกิต หรือเจ้าแม่สปกิ ซึ่งมีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่วัดศรีมุมเมือง หรือวัดพระธาตุตุงคำในอดีต ซึ่งเป็นเมืองโบราณของเมืองเขลางค์ หรือเมืองลำปาง เรียกว่าชุมชนวัดศรีมุมเมือง และชุมชนบ้านใหม่ เจ้าแม่สปกิ ยังมีการขุดห้วยที่เรียกว่าห้วยถ้ำ เพื่อเก็บน้ำที่ไหลมาจากต้นน้ำระหว่างร่องเขาสองลูกเพื่อลำเลียงน้ำจากต้นน้ำไปยังแต่ละสายเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้ อุปโภคและบริโภคอย่างทั่วถึง ยังมีห้วยถ้ำที่เจ้าแม่สปกิใช้อาบน้ำซึ่งมีหินตั้งอยู่บริเวณปลายน้ำ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่อำเภองาวค่ะ และกำลังจะเดินทางไปยังห้วยถ้ำนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่มีหินตั้งกลางน้ำค่ะ
การเดินทางของพวกเราจะเดินทางโดยใช้ยานพาหนะ ในการเดินทางจากตัวอำเภองาวเข้าไปยังหมู่บ้านบ้านใหม่ ซึ่งระยะทางประมาณ สอง กิโล และจากนั้นเดินเท้าเข้าไปในป่าอีกประมาณครึ่งกิโล
ค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่ที่ห้วยถ้ำของเจ้าแม่สัปปะกีกันแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะพวกเราจะพาไปยังที่สถานที่สำคัญที่พบหินตั้งกลางแม่น้ำกันค่ะ ตามเรามาดูกันเลยนะคะ จะพบเห็นได้ก็ต่อเมื่อน้ำในลำห้วยลดลง ซึ่งในอดีตเคยมีผู้พบเห็นหินตั้ง โดยมีผู้กล่าวว่าหินตั้งนี้เป็นของเจ้าแม่สัปปะกิที่ใช้นั่งอาบน้ำและทำภารกิจส่วนตัว แต่เนื่องจากในปัจจุบันมีประเพณีแห่ตุงซาวา เพื่อการสะเดาะเคราะห์ให้แก่เจ้าแม่สัปปะกิให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุข ฝนตกตามฤดูกาลและเพื่อให้เจ้าแม่ทรงเปิดต้นน้ำและจ่ายน้ำให้ประชาชนอย่างทั่วถึง โดยไม่ให้น้ำแห้งหรือขาดสาย ดังนั้นหินตั้งที่เคยพบเห็นแต่ก่อนในปัจจุบันจึงถูกน้ำในลำห้วยท่วมหินตั้งและไม่สามารถเห็นได้ แต่ยังมีบุคคลที่เคยพบเห็นหินตั้งในอดีต และสามารถจำลองภาพหินตั้งกลางน้ำให้พวกเราดูได้ค่ะ
และในวันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอเรื่องหินตั้งเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
No more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to.